สวัสดีค่ะ หลังจากที่รัฐบาลนะคะได้มีโครงการช่วยเหลือคนละครึ่งแล้วนะคะ ตอนนี้นะคะ ภาคเอกชนนะคะ ก็ได้มีโครงการช่วยเหลือเหมือนกันนะคะ ลองไปติดตามชมกันเลยนะคะ CP นะคะได้เข้ามาช่วยเรื่องค่าครองชีพนะคะในการใช้แรงงาน โดยแจกให้เป็นคูปองนะคะ มูลค่า 2,000 บาท แล้วใช้เป็นส่วนลดนะคะ ซื้อสินค้าใน cpfreshmart พร้อมทั้งบริการส่งถึงบ้านนะคะ เพื่อลดการสัมผัสเว้นระยะห่าง เป็นวิธีที่ง่ายๆเลยค่ะ แค่เพื่อนๆสแกนบาร์โค้ด กดปุ่ม กดรับคูปองนะคะ สามารถใช้ได้ทั้งออนไลน์และหน้าร้าน เราจะมีสายด่วนนะคะ สอบถามเพิ่มเติมได้ที่ 1788 เรามาทำตามขั้นตอนดังนี้กันเลยนะคะ ขั้นตอนแรกนะคะ ให้แอดไลน์นะคะ cpfreshmart หรือสแกนบาร์โค้ดนะคะ เพื่อนๆก็จะเห็นคูปองแทนใจให้ผู้ประกันตนนะคะ จากนั้นนะคะให้กดปุ่มรับสิทธิ์ได้เลยค่ะ ในคูปองนั้นนะคะ ก็จะมีรายละเอียดหลาย ๆ อย่างเลยนะคะ เช่นน่องไก่ติดสะโพกนะคะ เราเคยซื้อ 62 บาทก็จะเหลือ 49 นะคะ น้ำมันปาล์ม 1 ลิตร 2 ขวด 84 เหลือ 50 บาทค่ะ ปลาดอลลี่นะคะ ซื้อ 1 แถม 1 ในราคาเหลือ 89 บาท หลังจากนั้นนะคะ ผู้ประกันตนจะได้รับซิม True Social Plus มูลค่า 49 บาท สามารถสอบถามรายละเอียดการใช้คูปองได้ที่ 1788 นะคะ ขอให้เพื่อนๆนะคะ มีความสุขกับการช้อปปิ้งในครั้งนี้ ชอบกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วเราจะมีสิ่งดีๆมาบอกเพื่อนๆอีกนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ